สวัสดีนะครับ ปรัสนีรอบเอ็นเกมของเรายืนอยู่ตรงนี้แล้ว ตัวช่วยทั้งห้าตัวช่วยของคุณกลับมาด้วยเช่นกัน การทายครั้งแรกเพื่อเงิน หกหมื่นสี่พัน บาทคุณเลือกใช้ตัวช่วยไหนครับ
ความทรงจำครับ
เลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำ ความทรงจำของปรัสนีรอบเอ็นเกมคืออะไรครับ ท่านปรัสนีฮะ ความทรงจำคุณคืออะไรฮะ
ความทรงจำ
คุณคุณเริ่มเล่นตลกคณะ มกจกปี
สองห้าสี่สี่
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เริ่มเล่นตลกในคณะมกจก ต้องตอบครั้งแรกแล้วเพื่อเงิน หกหมื่นสี่พัน บาทคิดว่าปรัสนีท่านนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าปีเอาล่ะเพื่อเงิน หกหมื่นสี่พัน บาทจะได้หรือไม่ปรัสนีรอบเอ็นเกมครับคุณอายุห้าสิบห้าปีใช่หรือไม่ครับ
ถูกต้อง
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ห้าสิบห้าปีเอาละจาก หกหมื่นสี่พัน ตอนนี้เหลือ สามหมื่นสองพัน บาทแล้วและคุณมีตัวช่วยที่เหลืออยู่สี่ตัวช่วยจะเลือกใช้ตัวช่วยไหนครับ
เหตุการณ์ครับ
เหตุการณ์ เรามาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับ Warner Brothers ฉายภาพยนตร์สามมิติเป็นครั้งแรกเรื่อง House of Wax ในปีที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับ คิดว่าปรัชนีท่านนี้อายุเท่าไหร่ในการตอบครั้งที่สองครับ
ห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดปีในการตอบครั้งที่สองปรัชนีรอบเอ็นเกมครับ คุณอายุห้าสิบแปดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ห้าสิบห้าไม่ใช่ห้าสิบแปดตอบไปสองครั้งแล้วไม่ถูกตอนนี้โอกาสเหลืออยู่ที่การตอบครั้งที่สามเพื่อเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ตัวช่วยของคุณยังเหลือสามตัวช่วย จะใช้ตัวช่วยไหนครับ
ผมขอคนดังฮะ
เลือกใช้ตัวช่วยคนดัง เรามาดูภาพคนดังภาพนี้กันเลยครับ
โอ้โห
เพียส บอสแนน และเพียส บอสแนนนะครับเกิดปีเดียวกันกับปรัชนีท่านนี้ครับ มา แก๊งสายสืบทำหน้าที่หน่อยช่วยหน่อย
ไม่ต้องมามองหน้า
เรานี่นะ
คงกังเองก็ยังมาหลอก
ไม่ได้หลอกมันทายไม่ถูกเอง
ทายไม่ถูกเองเอาละ
หกสิบ
แอร์คิดว่าพี่แอนนาอายุเยอะแล้วอะ
เท่าไหร่ล่ะ
หกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ดสำหรับน้องแอร์อ่ะ
หกสิบเมื่อกี้บอกไปแล้วหกสิบ
หกสิบสำหรับคุณเอกกี้
ไปด้วย ห้าเก้า
ห้าเก้า
ทำไมไม่คิดเลยเดี๋ยวนี้ ไม่คิดแล้ว
เออหมอฤทธิ์ฮะ เอาล่ะ ตอบครั้งสุดท้ายเพื่อ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจะตอบว่าปรัสนีท่านนี้อายุ
หกสิบห้าปีครับ
หกสิบห้าปี ตอบครั้งสุดท้ายเพื่อเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทมาลุ้นกันครับปรัสนีรอบเอ็นเกมครับคุณอายุหกสิบห้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับ น่าเสียดายวันนี้ไม่ได้เงินกลับบ้านไปสวัสดีครับพี่อนาครับ
สวัสดีครับ
ยืนใกล้ๆตรงนี้เลยเขาตอบมาหกสิบห้าพี่แอนนาอายุ
หกสิบหก
หกสิบหกปี ผิดไปหนึ่งปีเท่านั้นเองโอ้โหน่าเสียดาย
ครับ
โอ้โหพี่แอนนาอายุหกสิบหกนี่แก๊งสายสืบเราทุกคนตกใจกันหมดเลย
ไม่น่าเชื่อ
ไม่อยากจะเชื่อ
เรา
นึกว่าเก้าสิบเก้า
เรานั่งลุ้นอยู่หน้ามอนิเตอร์
เออ
เฮ้ยมันจะเหลือเงินไปถึงว่าวะ ไหนๆก็มาแล้วด้วย ให้ได้ออกมานิดนึงไม่ได้เลย
เออใช่ใช่
นั่งลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะจะได้ออกมาเป็นรอบเอ็นเกมรอบสุดท้ายหรือเปล่า
เงินสามแสนมันทำเหลือไม่กี่หมื่นเลย เราก็ลุ้น
ใช้เงินเป็น
ถ้าเกิดไม่เหลือเลยแล้วจะได้ออกมาหน้าเวทีไหม
เอาล่ะมาถามพี่แอนนาดีกว่าโอ้โหประโยคที่เราฮิตๆพูดๆกันแบบพูดไม่ชัดแบบนี้เนี่ย มันเริ่มมาจากไหนฮะ
หนังของยอด
หนังของพี่ยอด
เรื่องเรื่องเรื่องแรกเลยที่เล่นเรื่อง แสบเสนียดเสียดใส่หน้า
แสบแสบสนิทสิทธิ์สายหน้า
อ่า
เออเราพูดยังไงตอนนี้ในหนังนั้นจำได้ไหม
เรื่องมากมีน้ำแดงก็จะกินน้ำส้มมีไอ้น่องจะกินไอ้นี่มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปซ์จะกินอะไรก็ได้ไอ้บ้าอะไรเงี้ย
เออ เออ เอ อ นั่นคือแนวแบบพูดไม่ชัดตั้งแต่แรก
ตอนนั้นคนเริ่มรู้จักเราประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วมาพีคสุดๆก็สุดเขตเสลียดแปด
สุดเขตเสลดเป็ด
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวผมจะแปลผิดอ่ะสุดเขตเสลดเป็ดอะไรไงต่อ
คำว่าถั่วต้ม
ถั่วต้ม
ครับ คำเดียวชีวิตเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
ชีวิตเปลี่ยนผัง
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
ในหนังเราพูดยังไง
ถั่วต้มแล้วครับ
อ่า
เป็นยามเล่นกับอเปซาเลอร์
เออ เออ พูดแค่ประโยคนี้ถั่วต้มแล้วครับ
ครับ ครับแล้วก็โต้คารมกับเป้เล่นกันสดๆเลยไม่มีไดล็อก
เออ
เล่นกันสดๆสดๆอาเป้นี่ ปล่อยตลอดต้องคัดตลอดเพราะว่าอีกอั้นขำไม่ไหว
หัวเราะมุกเรา
อ่ามุกเรา
เออแล้ว
ย้อนบอกเออนั่งทำสมาธิสักพักถ้าทำได้แล้วบอกมันนะโอเคได้ครับพอห้าสี่สามสองมันเราพอพูดอีกมันก็ขำอีก
<laughs> แล้วมุกนี้เลยนะมุกแบบถั่วต้มถั่วต้ม
สุกโลกนี้แจ้งเกิดเลย
เออแล้วจริงๆเราเป็นคนพูดชัดไหม
พูดชัดเคยพูดชัดแล้วมันไม่มีงานไง
อ๋อเหรอ <laughs> อันไหนไหนลองพูดถูกต้อง
ถูกต้องแล้วครับ
เออก็พูดได้ไงเออ
ได้อะใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็พูดแบบธรรมดาแต่ไม่รู้เป็นอะไรพอติดไวเลสปุ๊บเสียงจะเปลี่ยนเลย
เออ เสียงเปลี่ยนเลย
เสียงเปลี่ยนเลย
เป็นพูดไม่ชัดเลย
เสียงไม่ชัดเลย
เออทำให้เรามีงานทุกวันนี้
ครับผม
แล้ววันนี้ไม่ใช่แค่เอ่อมีงานการแสดงอย่างเดียวเท่านั้นตอนนี้มีธุรกิจด้วย
ครับผม
อ่ามีธุรกิจอะไรครับ
แองนาคาเฟ่
แอนนาคาเฟ่อยู่ที่ไหน
นะ นี่ไงใกล้ๆสตูเราเลย
อยู่ตรงไหน
สนามไดกอล์ฟออสตาเข้ามาตรงซอยสหกรรมประมงอ่ะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆสตูเราสตูดิโอเรานี่เอง
ห่างกันแค่สองโลเอง
เออเลี้ยวเข้าไปในสนามไดกอล์ฟออลสตาร์
ไดกอล์ฟออสตาอยู่ในนั้นเลยเอ๊ะ
ชื่อ
แองนาคาเฟ่เนี่ยอีกกี้เขายังเคยไปเกียงเลย
เคยไปทานแล้วอร่อย
เออ กาแฟอร่อยไหม
กาแฟอร่อยสุดๆกาแฟดีๆ
กาแฟดีๆทั้งนั้น กาแฟดีขนมดีอาหารก็ดี
ใครเข้าไปเวลาเช็คบิลพูดเหมือนกันทุกคนเลย
พูดว่า
เสียดายตังค์มาก
เสียดายแบบน่าจะสั่งเยอะกว่านี้อร่อยมาก
น่ารักที่สุดใช่ไหม นี่เคยเล่นละครด้วยกัน
เล่นละครกับคุณฤทธิ์
อาเชียก็เล่นแอร์ก็เล่นด้วยกันตอนนี้ที่ร้านแอนนาคาเฟ่ยังมีรูปลือสองคงติดอยู่เลยนะ
สิบขวบ แต่ลิศไม่เคยไปนะฮะ
เคยไปไหน
ไปร้านไปที่ร้าน
อ๋อแล้วไม่เคยไปไปแค่เห็นแล้วมีโตโน่ด้วยสมัยโตโน่เล่นอยู่กับเรือ
อ๋อ อ๋อใช่
มีไอแอร์ด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ติดตามผลงานการแสดงได้นะครับติดตามเรียกว่าอุดหนุนธุรกิจได้แอนนาคาเฟ่
ครับผม ครับอร่อยทุกอย่าง
อ่าแล้ววันนี้ต้องขอบคุณมากเลยที่คุณแอนนาให้เกียรติกับทางรายการไม่มีใครทายถูกเลยทีเดียวไม่น่าเชื่อ
อยากจะรู้ทั้งเด็กว่า ทีมงานนัดมาทำไมสองทุ่ม
ทำไมฮะ
แอร์เย็นก็เย็นหนาวก็หนาวไปไหนก็ไม่ไล่
แล้วทำไมเราไม่อยู่ที่ร้านอ่ะสตูกับร้านใกล้กัน
กลัวเดี๋ยวเอาปุ๊บปั๊บเรามาไม่ทัน จะจะต้องเรียกขออนุญาตมันเฮ้ยไปห้องน้ำ ไม่ได้ว่าเป็นอิสระอะไรเลยต้องคุมโปงเข้าห้องน้ำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ตัวทางทีมงานเดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวไปอุดหนุนที่ร้าน
พูดเองนะ
เออไปแน่นอน
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ารักที่สุด
โอ้ได้ได้ได้ เดี๋ยวไปอุดหนุนที่ร้านเลย
เคยไปฝากขนมมาให้
เออเดี๋ยวต้องไปอุดหนุนต้องไปอุดหนุนนะครับคุณแอนนาแล้ววันนี้ขอบคุณคุณแอนนาชวนชื่นครับ ขอบคุณมากครับ เชิญเลยครับ